แล้วยังสู้อยู่ แต่ของเราชนะแล้ว นั่นคนทางเนี่ยกลับ นะครับอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีครับนะครับก็คือองค์ท่านนี่นะครับเราก็ทำการขัดเดิมเนี่ยมีการทำสีอ่อนแตกแตกแล้วก็ทำการเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็เหลือจะเก็บภายในอีกนิดหน่อยครับครับผมแล้วก็เราก็สำรวจ
แล้วภาพด้วยใช่ไหมภาพ
ใช่ครับแล้วก็มีสำรวจว่ามีความเสียหายไหมเผื่ออนาคต ก็ในส่วนของปีนี้ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณกลางปี ในส่วนของเฟสสองนะครับเดิมทีเราก็ขอปีหกหกเนี่ยครับแต่ที่ทุกปีจะจัดบริเวณนี้นะครับ มีการแสดงยุทธหัตถีใช่ไหมฮะตรงบริเวณ โดยรอบแล้วก็ลานตรงนี้นะฮะลานที่เดิมเนี่ย
ให้มันดูดี
ครับครับ
นะในเรื่อง นิทรรศการต่างๆภาพวาดหรืออะไรเนี่ย
ครับใช่ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยมัน การเข้าไปชมเนี่ยเขาก็ยินดีที่จะเอามาให้ในส่วนของตรงนี้
เนี่ยคือคือผมอยากถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ตรงนี้ครับมันอันตรายต่อเด็กๆที่บางทีไปเล่นแล้วเอ่อ
ตัววิดีโออ่ะวิดีทัศน์อ่ะ ต้องไปปรับ ปรับใหม่อ่ะ
ตาตาดูหูฟัง ก็อยากจะสร้างเรือให้เป็นเรือ คล้ายๆที่ โรงเนี่ยจริงๆแล้วเราอยากจะเพิ่มพื้นที่ของอาคารนิทรรศการตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับซึ่งของ